สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ ชมหินชมผา บริเวณนี้มันจะเป็นเขิบหน้าผา แต่ไม่สูงครับ นี่ครับเฟิร์นอีกชนิดหนึ่ง เฟิร์นที่ชอบขึ้นอยู่ตามผา คือลักษณะเขาจะ คล้ายๆใบมะขาม แต่ว่ามันจะมี ตรงปลายใบครับ มันจะเป็นคล้ายๆ ใบเลื่อยหรือว่าหยักฟันปลาครับ อันนี้ถึงเวลาหน้าแล้งใบก็จะหลุดร่วงหมดจะเหลือแต่ก้าน ก้านก็จะเป็นสีดำแกมน้ำตาล มันจะเดขึ้นมาแบบเส้นผมครับ พอถึงช่วงหน้าฝนเขาก็จะ แตกใบขึ้นมาใหม่ พอดีผ่านมาพบมาเจอก็บันทึกเป็นคลิปวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้สิ่งละอันพันละน้อยที่มีอยู่ในป่านำมาแบ่งปันกันชมครับ อันนี้ก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไป หลายคลิปอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคนละสถานที่ ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยครับ ถ้าตามขอบเหวตามปากเหวจะเยอะครับ แต่อันนี้ก็มีอยู่กระจุกนี้กระจุกเดียวครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ